นี่คือช่วงเวลาของพอดแคสต์ในมีคำถามมีคำตอบพอดแคสต์แนะแนวการศึกษาที่จะทำให้คุณไขข้อข้องใจและพบทุกคำตอบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง RU Radio Podcast
ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ทุกเรื่องที่คุณยังไม่เคยรู้
พบทุกคำตอบได้ในรายการมีคำถามมีคำตอบ ดำเนินรายการโดยรณฤทธิ์ เสาแก้ว
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วกับรายการมีคำถามมีคำตอบนะครับกับผมรณฤทธิ์ เสาแก้วคนเดิมนะครับผมรายการนี้เป็นรายการที่มีสาระน่ารู้ข้อคำถามแล้วก็คำตอบต่างๆที่น่าสนใจและมีประโยชน์นะครับเกี่ยวกับระบบการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่คุณผู้ฟังหรือผู้ที่สนใจเนี่ยเกี่ยวกับรามคำแหงเนี่ยได้ถามกันมาผ่านทางช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ inbox คอมเมนต์ของเพจนะครับของมหาวิทยาลัยของสวปม.รามคำแหง PR รามคำแหง University นะครับรอบรั้วรามและเพจอื่นๆอีกมากมายเลยแต่แอดมินเขาคิดว่าคำถามเหล่านั้นน่าสนใจคัดสรรกันมาเพื่อนำออกอากาศกันนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งคำถามของคุณผู้ฟังเนี่ยน่าจะมีประโยชน์กับอีกหลายร้อยคนเลยทีเดียวนะครับก็ขอขอบคุณคำถามทุกๆคำถามเลยนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราย้อนหลังได้ผ่านทางแฟนเพจของสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็แฟนเพจของ RU Radio ได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ยังส่งจดหมายติชมรายการของเรามาได้ที่รายการมีคำถามมีคำตอบสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงแขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพ 10240 นะครับบางคนก็ถามว่าทำไมต้องให้ส่งจดหมายด้วยทำไมไม่พิมพ์นู่นหรือไม่ก็ inbox มาแล้วบางคนชอบการเขียน ไม่ชอบพูดนะครับเขียนอธิบายได้เยอะกว่าก็ พิมพ์หรือว่าเขียนมาถามเรากันได้นะครับ ส่วนวันนี้จะมีคำถามของใครบ้างนั้นติดตามได้อีกสักครู่หนึ่งครับ
คุณกำลังฟังรายการมีคำถามมีคำตอบ RU Radio New Media Podcast ให้คุณได้ฟังทุกเทรนด์ด้วยคอนเทนต์ที่หลากหลาย ฟังคอนเทนต์บรรยายสรุปกระบวนวิชา โดยคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ในกระบวนวิชา SOC 1003 เนี่ย
อาจจะรู้สึกว่าเรียนวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ยากนะคะ แต่จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเรามาก
สำหรับกระบวนวิชา MA 112 หรือแคลคูลัสและเรขาคณิตวิเคราะห์ 2 นี้
คอนเทนต์อิ่มใจ ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม
สอนผู้จะประสบความสำเร็จเรื่องการเรียนการศึกษาเนี่ยให้ยึดหลักก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ก็คือขอให้พอใจ แข็งใจ เข้าใจใส่ใจ
และคอนเทนต์ความรู้ความบันเทิงครบรสแนว Edutainment ติดตามฟังทุกเทรนด์คอนเทนต์ที่ www.techno.ru.ac.th และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของสำนักเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง คุณกำลังฟังรายการมีคำถามมีคำตอบ
คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการมีคำถามมีคำตอบ ซึ่งรายการนี้เป็นรายการที่ร่วมมือกันผลิตระหว่างสำนักบริการทางวิชาการและทดสอบประเมินผลหรือสวป.นั่นเอง ร่วมกับสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับเจ้าของสถานที่ในการอัดรายการนั่นเอง วันนี้รายการของเราขอเริ่มกันด้วยคุณนัทนะครับ คุณนัทถามมาเป็นคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเข้าสอบนั่นคือการแต่งกายนั่นเอง คุณนัทถามมาว่า ทอม สามารถใส่กางเกงเข้าสอบได้ไหมคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนคือจริงๆแล้วหลักเกณฑ์ง่ายๆข้อปฏิบัตินะครับปฏิบัติในการแต่งกายเข้าสอบผู้ชายต้องเป็นเสื้อคอปก แขนสั้นแขนยาวได้หมดขอเป็นคอปกโปโลเชิ้ตยีนเราอนุโลมให้อยู่แล้ว ขอให้เป็นคอปกนะครับ ส่วนกางเกงจะเป็นกางเกงขายาวกางเกงสแล็กก็ได้กางเกงยีนก็ได้ แต่ถ้ายีนขอให้เป็นกางเกงยีนที่สุภาพไม่ขาดเข่าไม่ขาด ไม่ใช่กางเกงแฟชั่นจ๋าจนเกินไป ขาม้าขาลีบขาเดฟขากระบอกเล็ก ขากระดิ่งขาได้หมดเลยนะครับอันนี้เราไม่ว่าขอให้เป็นขายาวจนถึงตาตุ่มนั่นเองรองเท้าก็เป็นรองเท้าหุ้มส้นครับ ไม่ใช่รัดส้นเหมือนของผู้หญิงบางคนใส่แบบสานมาเห็นไม่ใส่ถุงเท้าด้วย ก็เห็นส้นเท้าบ้างเห็นอะไรบ้างนี่ก็ดูยังดูไม่สุภาพเท่าไหร่ก็ขอให้เป็นรองเท้าหุ้มส้นนะครับผ้าใบคัชชู หนังได้หมดเลยนั่นคือในส่วนของผู้ชาย ในส่วนของผู้หญิงก็ง่ายๆเหมือนกันครับเสื้อก็เป็นเสื้อคอปกเช่นเดียวกัน จะเป็นเสื้อเชิ้ตโปโลเสื้อลายดอกลายลูกไม้สีสันเราอนุโลมให้เต็มที่ครับทั้งผู้ชายผู้หญิงสีเรื่องสีสันคุณไม่ต้องกังวลคุณทำได้ใส่ได้เต็มที่เลยสีอะไรก็ได้เน้นเสื้อคอปกที่ดูสุภาพเสื้อแขนกุดห้ามเสื้อคอกลมห้ามคอวีห้าม ให้มีปกนะครับ แล้วก็ส่วนในส่วนของกระโปรงผู้หญิงต้องใส่กระโปรงหลักๆแล้วต้องเป็นกระโปรงพีชจีบบาน เหนือเข่าเลยเข่าตาตุ่มขึ้นมาสั้น แค่ไหนแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ให้ดูเรียบร้อยหน่อยหนึ่งบางคนก็ใส่แฟชั่นมาสั้นเลยนะเวลานั่งก็จะลำบากทั้งตัวนักศึกษาเองผู้สอบเองแล้วตัวของกรรมการคุมสอบซึ่งกรรมการเวลาเขานั่งหันหน้าเข้าหานักศึกษาถ้าน้องนั่งข้างหลังก็ไม่เป็นไรจะมีเก้าอี้โต๊ะอื่นผู้สอบอื่นบังอยู่ แต่ถ้านั่งแถวแรกแถวคนที่2อะไรประมาณนี้นะครับมันก็อาจจะดูล่อแหลมนิดนึงก็หาผ้ามาปิดหน่อยนึงนะครับก็อาจจะสะดวกของนักศึกษาเองแต่บางทีกรรมการคุมสอบเขาต้องนั่ง เขาต้องตรวจดูความเรียบร้อยนะครับบางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะมองอะไร นะแต่บางทีคนบางคนก็นั่งขยับบ้างอะไรบ้างก็เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายก็ถ้าใครใส่กระโปรงแบบสั้นมานะครับในส่วนของนักศึกษาผู้หญิงก็แนะนำให้หาผ้ามาเวลาลุกนั่งขยับตัวจะได้สบายด้วยเวลาสอบไม่อึดอัดด้วยนะครับรองเท้า ของผู้หญิงนะครับรองเท้าผู้หญิงก็เป็นรองเท้ารัดส้นหรือหุ้มส้นก็ได้หุ้มส้นก็เป็นคัชชูผ้าใบทั่วไปหนัง อะไรเงี้ยได้หมดแล้วก็รัดส้นผู้หญิงก็เป็นแฟชั่นอยู่แล้วรัดส้นเป็นเชือกเป็นสายเชือกป่านสายและรัดแค่ข้อเท้าอะไรแบบนี้เขาก็ให้อยู่แล้วอนุโลมให้นะครับแล้วก็ นั่นคือเพศชายเพศหญิงแล้วทีนี้เรามาส่วนของเพศที่3เพศที่3ก็คือเพศทางเลือกนั่นเองน้องที่เป็นทอมหรือน้องผู้ชายที่เป็นสาวสองถ้าเป็นเมื่อก่อนต้องเขียนคำร้องครับเพราะว่าข้อปฏิบัติเราออกมาแล้วระเบียบออกมาแล้วว่าแต่งกายยังไงพอต่อมาโลกมันเปลี่ยนไป การแต่งกายก็ดูเป็นอิสระมากขึ้นนะครับ ทำอะไรก็ทำตามวัฒนธรรมที่มันเปลี่ยนไปเมื่อก่อนต้องเขียนคำร้องนะครับเป็นคำร้องเป็นเทอมๆว่าโอเค ข้าพเจ้าขอแต่งกายเป็นแบบผู้หญิงอะไรประมาณนี้ข้าพเจ้านักศึกษาที่ขอแต่งกายแบบผู้ชายอะไรประมาณนี้นะครับเมื่อก่อนเขียนคำร้องเป็นเทอมๆปัจจุบันนะครับเราก็มีคำสั่งเลยเป็นคำสั่งของมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ตั้งแต่ปี63มาเรื่องข้อปฏิบัติในการสอบไล่เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพื่อให้การสอบไล่ของมหาวิทยาลัยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงเห็นสมควรแก้ไข เรื่องการแต่งกายให้ดูสุภาพเรียบร้อยตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัยนะครับเครื่องแบบตั้งแต่ปี14เลย ไม่สวมรองเท้าแตะเข้าห้องสอบนี่ไม่ได้อยู่แล้วผู้ชายไม่สวมเสื้อที่ไม่มีคอปกชายเสื้อสอดใส่ในกางเกงสอดไว้ในกางเกงนะครับ นักศึกษาหญิงก็ต้องสวมรองเท้าหุ้มส้นหรือมีสายรัดส้นต้องสวมกระโปรงสวมกางเกงหรือกระโปรง ห้ามสวมกางเกงเหนือโปรงกางเกงอันนี้เป็นข้อปฏิบัติอยู่แล้วนะครับสำหรับนักศึกษาหญิงที่สวมกางเกงยกเว้นเฉพาะกรณีที่เป็นเครื่องแบบชุดพละ ชุดพละคือน้องๆที่เป็นพรีดีกรีครับน้องๆพรีดีกรีเขายังคงเป็นนักเรียนอยู่ ชั้นม.ปลายอยู่อะไรอย่างนี้ที่โรงเรียนเขาจะมียูนิฟอร์ม เขาจะมีทั้งกระโปรงที่เป็นชุดปกติแล้วก็มีชุดพละแล้วก็เอื้อให้ครับเนื่องจากว่า เราจะได้นักศึกษาจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องมานั่งใส่ชุดนักศึกษาหรือไปหาซื้อกระโปรงให้เปลืองเงินอนุโลมให้ถ้าเป็นยูนิฟอร์มของสถาบันเราก็ถ้าเป็นผู้หญิงนะก็เป็นชุดพละได้ส่วนผู้ชายน้องๆผู้ชายที่เป็นม.ปลายเป็นพีดีกรีเขาจะมีกางเกงขาสั้นอยู่เป็นยูนิฟอร์มของเขาเสื้อสีขาว นะครับเสื้อเชิ้ตสีขาว มีคอปกอยู่แล้วกางเกงขาสั้นอันนั้นผู้ชายถ้าเป็นพีดีกรีก็อนุโลมให้ได้ใส่กางเกงโรงเรียนมาได้นะครับปกติอย่างที่บอกเมื่อกี้นักศึกษาชายในการเข้าสอบต้องใส่กางเกงขายาวถึงตะตุ่มแต่ถ้าเป็นพีดีกรีอนุโลมให้ครับเป็นชุดนักเรียนได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็สำหรับนักศึกษาหญิงที่สวมกางเกงยกเว้นเฉพาะกรณีที่เป็นเครื่องแบบชุดพละหรือเครื่องแบบของหน่วยงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจนั่นคือยูนิฟอร์มของเจ้าหน้าที่ของราชการแล้วก็รัฐวิสาหกิจเขาจะมียูนิฟอร์ม แบบของเขาเลยนะครับอันนั้นใส่เป็นชุดได้ใส่กางเกงได้ อนุโลมให้แต่ถ้าเป็นยูนิฟอร์มของบริษัทบางทีก็บอกเนี่ยยูนิฟอร์มบริษัทใส่ได้ทำไมใส่ไม่ได้ล่ะก็บอกยูนิฟอร์ม อย่างที่แจ้งตามคำสั่งของมหาวิทยาลัยนะครับก็ต้องทำตามนิดนึงถ้าไม่ใช่ราชการไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ ก็ต้อง ใส่กระโปรงนะครับแล้วก็น้องๆที่เป็นเพศสภาพหรือเพศทางเลือกอนุโลมให้ใส่กางเกงได้น้องที่เป็นทอมให้ใส่กางเกงชุดเหมือนผู้ชายได้เลยอนุโลมให้เลยนะครับนั้นเต็มที่ไปเลยส่วนน้องผู้ชายที่เป็นเพศทางเลือกเป็นสาวสองอะไรแบบนี้ก็สามารถใส่กระโปรงคือแต่งชุดเหมือนผู้หญิงได้เลยณปัจจุบันเราฟรีสไตล์ให้แล้วใส่ไปตามนั้นได้นะครับตามเพศทางเลือกได้เลย ไม่ต้องมาเขียนคำร้องอะไรละจริงๆเจ้าหน้าที่เขาก็ดูออกครับว่าคนไหนที่เป็นสาวสองคนไหนที่เป็นทอมมันดูง่ายๆ แต่ก็ยังมีชุดพละที่บอกว่าก้ำกึ่งชุดพละนะครับอย่างที่บอกชุดพละต้องเป็นชุดของ โรงเรียน สถาบันจริงๆนะครับที่ทางโรงเรียนสถาบันนั้นออกให้ไม่ใช่สั่งทำเอง นะครับเนี่ยทำเองโลโก้ทำมาเนี่ยชุดพละอยู่แล้ว ไม่ได้ นะครับบางคนใส่กางเกงวอร์มมาเลยง่ายๆหรือบางคนใส่ชุดวิ่งมาเลยเคยเจอนะครับใส่ชุดวิ่งมาเลยซึ่งก็ไม่ให้เราก็ไม่ได้ให้อะไรเขาก็โวยวายแล้วก็ข้อบังคับให้เขาดูไปว่ามันไม่ใช่ ใส่แบบแล็กกิ้งแนบเนื้อมาเลยซึ่งมันก็ดูไม่สุภาพในการเข้าสอบนะครับอันนี้ก็ขอไว้นิดนึง นะ ก็ง่ายๆครับการแต่งกายของรามให้ดูเรียบร้อยไปก่อนเราไม่ได้บังคับให้ต้องใส่ชุดนักศึกษาในการเข้าสอบเราอนุโลมให้เยอะมากเลยนะครับ สีสันเล็บยาวทำสีผมทรงสีได้ทุกอย่างครับอันนั้นเราไม่ได้ว่าอยู่แล้วเป็นสิทธิ ส่วนบุคคลของนักศึกษาเลยเราดูที่ว่าชุดคุณสุภาพเรียบร้อยหรือไม่แค่นั้นเองครับ ข้อต่อมาคุณกันสูตรกรณีที่มีการเขียนคำร้องขอยกเลิกลงทะเบียนเรียนและโรงเรียนใหม่ของภาคหนึ่งแล้วเขียนคำร้องไปตั้งแต่ปลายเดือนนะ ซึ่งยังไม่ได้ชำระเงินทางคณะแจ้งว่าให้ชำระเงินก่อนอย่างช้าสุด5วันก่อนสอบ ซึ่งเวลาที่ลงทะเบียนเรียนไปมีวิชาและวันเวลาสอบตรงกันอยากทราบว่าวันที่จะไปยื่นสอบซ้ำซ้อน เราสามารถยื่นสอบซ้ำซ้อนได้ตามปกติไหมคะไม่สะดวกไปที่มหาวิทยาลัยแล้วค่ะอยู่ต่างจังหวัดแยกส่วนกันก็คือน่าจะเป็นนักศึกษาที่ไม่ได้ลงทะเบียนเรียนไว้ในเทอมสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นคนที่ใช้สิทธิ์การขอจบด้วยไม่งั้นคณะคงไม่ให้ลงอยู่แล้วนะครับ คือโดยปกติ ถ้าหมดช่วงลงทะเบียนเรียนแล้วเนี่ยก็นักศึกษาปกติเขาจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยก็ต้องรอลงเทอมหน้าเขียนคำร้องที่คณะเขาก็ปัดตกอยู่ดีนะครับเนื่องจากว่าคุณยังมีเวลาในการเรียนอีกหลายเทอมอีกหลายปีเลยทีเดียวแต่ก็จะมีบาง เคสบางจำพวกนะครับที่เป็น ปีท้ายๆเลยที่ว่า เขาเหลือประมาณเล่ม2เล่มแล้วเขาไม่ได้ลงกันไว้ในเทอมถัดไปก็คิดว่าเขาผ่านในเทอมซ่อมอะไรประมาณนี้ซ่อม2กับ summer นะคิดว่าผ่านต่อมาสอบตกนะเพราะเขาไม่อยากไป ลงทะเบียนกันไว้ก่อนมันเปลืองเงินเงินต้องไปทำอย่างอื่นอะไรประมาณนี้ ในเคสนี้คนที่จะเขียนคำร้องขอลงทะเบียนเรียนกรณีพิเศษได้นะต้องเขียนคำร้องที่คณะครับให้ทางคณะพิจารณาเพราะว่าในช่วง ถ้าอยู่ตามช่วงเนี่ยสวป.เป็นคนรับดูแลรับผิดชอบว่าโอเคถ้ามีปัญหาเรื่องทะเบียนเรียนลงทะเบียนไม่ได้สวป.ดูแลแต่หน้าเกินกำหนดที่ปฏิทินกำหนดไว้แล้วต้องติดต่อคณะครับ คณะจะเป็นคนพิจารณานะครับนักศึกษาต้องมาเขียนคำร้องที่คณะ เขาจะดูเป็นเคสเคสว่าในเกณฑ์ของนักศึกษาจะอยู่ในเคสของนักศึกษาเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถ ลงทะเบียนเรียนกรณีพิเศษในเทอมนั้นได้หรือไม่ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะมีหนังสือเวียนออกมานะครับว่าประเภทไหนบ้างที่สามารถทำได้หนึ่งก็คือไปแจ้งจบ แต่พอเช็คแล้วปุ๊บวิชาไม่ครบนักศึกษาคิดว่าครบแหละแล้วว่าแจ้งจบตามปกติ ฉันสอบครบแล้วหน่วยกิตเกิน 2.00 แล้วแจ้งจบดีกว่า ก็ไปแจ้งจบที่คณะต่อมาคณะแจ้งว่านักศึกษาวิชาไม่ครบนะผิดไปตัวนึงต้องลงใหม่ตัวนึง แล้วบังเอิญช่วงนั้นมันเลยช่วงลงทะเบียนเรียนไปด้วยก็ต้องเขียนคำร้องลงทะเบียนเรียนกรณีพิเศษไปนะครับก็บางเคสก็เป็นวิชาที่เหลือ1ตัวก็ไม่ลงกันไว้เหมือนกัน เคสแรกก็คือไปแจ้งจบแต่วิชาขาดเช็คแล้วเคสที่2คือไม่ได้ลงกันไว้ก็ไปเขียนคำร้องที่คณะคณะพิจารณาแล้วโอเค ของคุณเหลือแค่ประมาณเทอมนึงนะคุณจะแม้คุณต้องสมัครใหม่ก็ให้ลงกรณีพิเศษไป นะครับแล้วก็เป็นเคสเคสไปเอาง่ายๆเลยคณะพิจารณาเป็นเคสเคสไม่ใช่ทุกเคสที่ทำได้นะครับในส่วนของคุณกนสูตรก็มีวิชาน่าจะเป็น 2-3 วิชาแล้วก็เป็นวิชาที่วันเวลาสอบตรงกันด้วย ก็ถามว่าแล้วจะยื่นสอบซ้ำซ้อนได้หรือไม่ก็ได้ครับ ก็จ่ายเงินตามปกติเดี๋ยววิชาข้อมูลเข้าระบบ แล้วก็พอถึงช่วงที่เขาไอ้เคสนี้คือช่วงที่มันยังไม่เลยกำหนดตามปฏิทินว่าจะยื่นสอบซ้ำซ้อนซึ่งสอบซ้ำซ้อนเนี่ย เราต้องยื่นเรื่องถ้าเป็นส่วนกลางนะยื่นเรื่องผ่านระบบ e-service ไปดูปฏิทินได้ครับมันจะบอกหมดเลยว่าช่วงไหนทำอะไรบ้างในเคสของคุณกนสูตรเนี่ยมันยังไม่เลยกำหนดเขาสามารถลงเขียนคำร้องขอลงทะเบียนเรียนกรพิเศษเทอม1ได้ที่คณะ พอต่อมาปุ๊บมันถึงช่วงที่บอกขอสอบซ้ำซ้อนก็ยื่นเรื่องผ่าน e-service ไอ้เคสนี้คือเคสที่ยังไม่เลยกำหนดที่จะเรื่องออนไลน์ได้แต่ถ้าในเคสของโอเค ขอลงทะเบียนเรียนกรพิเศษไปละทีนี้มันเลยช่วงที่ยื่นสอบซ้ำซ้อนผ่านออนไลน์ไปด้วย ในเคสนี้ก็เช่นเดียวกันก็ต้องไปเขียนคำร้องที่คณะให้ทางคณะพิจารณาแล้วก็เป็นหนังสือขอสอบซ้ำซ้อนเพิ่มเติมครับ ก็จะมีหนังสือมาให้นะเวลาสอบซ้ำซ้อนนักศึกษาก็แค่ไป ยื่นที่ห้องสอบซ้ำซ้อนนะครับจริงๆแล้วทำไว้ก่อนก็ดีครับเพราะว่าทางคณะจะได้ส่ง เขาเรียกว่าทำข้อสอบเพิ่มเติมส่งให้ศูนย์รับส่งข้อสอบจะได้ไม่ต้องวุ่นวันนั้นวันที่ไปสอบ ข้อสอบไม่พออะไรประมาณนี้ไม่มีข้อสอบบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้เรียบร้อย นี่คือเฉพาะเคสของส่วนกลางเท่านั้นนะครับเพราะส่วนภูมิภาคของส่วนภูมิภาคเนี่ยเขาจะได้สิทธิ์สอบซ้ำซ้อนออโต้เลยถ้าลงทะเบียนเรียนใช้สิทธิ์กาขอจบไว้นะครับการยื่นเรื่องสอบซ้ำซ้อน เรายื่นเรื่องเฉพาะส่วนกลางเท่านั้น นะครับแล้วก็คนที่กาขอจบเท่านั้นภูมิภาคแค่ลงทะเบียนเรียนกาขอจบไว้จะได้สิทธิ์ซ้ำซ้อนทันทีจะมีห้องสอบซ้ำซ้อนเพิ่มขึ้นมาอัตโนมัติทันทีไม่ต้องยื่นเรื่องอะไรลงทะเบียนปุ๊บรอสอบแค่นั้นเอง ต่อมาคุณไข่มุก คือเราสงสัยค่ะเราเรียนแบบ PDG มาซึ่งเป็นวิชาบังคับสอบผ่านไปแล้วบ้างบางส่วนพอตอนจบม.ปลายขึ้นมหาวิทยาลัยเราก็เทียบโอนหน่วยกิตตอนสมัครไปแล้วแต่เวลาเช็คเกรดใน e-service รหัสปัจจุบันนักศึกษาจะไม่ขึ้นวิชาตอนที่เรียน PDG ในกรณีนี้เราต้องเรียนวิชาที่เคยสอบผ่านมาใหม่ไหมคะเราค่อนข้างงงว่าตอนที่ขอจบในอนาคตอาจจะทำไม่ได้เพราะไม่ผ่านเลยอยากรู้นะคะว่าต้องทำยังไงบ้างมีใครเป็นแบบเราไหมระบบเป็นยังไงคะ โอเค ในเคสนี้ก็น่าจะเป็นเคสที่สมัครโดยใช้สิทธิ์เทียบโอนไว้แต่ยังไม่ได้จ่ายค่าเทียบโอนทั้งหมดในวันสมัครนะครับเกรดก็เลยยังไม่เข้าระบบนั่นเองในการที่เกรดเทียบโอนจะโชว์ใน e-service หรือโชว์ใน transcript แล้ว นักศึกษาหรือผู้สมัครต้องชำระค่าเทียบโอนทั้งหมดก่อน นะครับเพราะว่าค่าเทียบโอนเนี่ยเราสามารถจ่ายได้2แบบ1ก็คือจ่ายพร้อมค่าสมัครในวันที่สมัครซึ่งในเคสนี้สามารถทำได้เฉพาะการสมัครด้วยตนเอง ที่มหาวิทยาลัยหรือที่สาขาวิทยาบริการนะครับเพราะในวันนั้นเจ้าหน้าที่เขาจะเช็คให้เลยว่านักศึกษาเทียบโอนได้กี่หน่วยกิตค่าเทียบโอนเท่าไหร่พร้อมจะจ่ายเลยไหมถ้าพร้อมจ่ายค่าสมัครประมาณ 4,000 บวกกับค่าเทียบโอนเท่าไหร่ก็จ่ายไปเลย 7,000 8,000 ก็แล้วแต่ แต่มีเคสที่2คือเคสที่ยังไม่พร้อมจ่ายค่าเทียบโอนหรือ เกรดเดิมของรหัสเดิมยังออกไม่ครบอย่างเช่นนักศึกษา PDG เนี่ยมันจะคาบเกี่ยวกับเทอม summer กับเทอมซ่อม2และ summer ของที่เรียน PDG อยู่พอสมัครภาค1ไป ในปัจจุบันเกรดของรหัสเดิมยังออกไม่ครบฉะนั้นแล้วเมื่อเกรดออกไม่ครบก็ยังไม่สามารถจ่ายค่าเทียบโอนทั้งหมดได้ในวันสมัคร เลยเป็นเคสนี้ขึ้นมาก็คือต้องจ่ายไว้ก่อน100 บาทในวันสมัครเป็นการใช้สิทธิ์เปิดฐานข้อมูลว่าเราใช้สิทธิ์เทียบโอนนะครับอะไรประมาณนี้ เวลาใช้สิทธิ์เสร็จปุ๊บรอสอบซ่อมด้วยรหัสเดิมจนออกเกรดออกครบก็ขอทรานสคริปต์ของรหัสเดิมที่มีเกรดทั้งหมดออกแล้วติดต่อคณะหรือติดต่อผ่านทางสาขาวิทยาบริการใกล้บ้าน เพื่อให้ทางคณะเนี่ยเขาดำเนินการตรวจสอบ แล้วก็ตรวจเช็คว่าตกลงแล้วค่าเทียบโอนทั้งหมดที่เหลือเนี่ยเท่าไหร่นักศึกษาก็จ่ายได้นะครับในเคสนี้ถ้าใครที่ใช้สิทธิเทียบโอนแล้วใน e-service ขึ้นว่า waive ง่ายๆมันขึ้นว่า waive 1 credit 2 credit 2อันนี้นะครับ 1 credit กับ 2 credit ง่ายๆเลย ก็แสดงว่าคุณใช้สิทธิเทียบโอนไว้ตอนสมัครแต่คุณยังไม่ได้จ่ายค่าเทียบโอนทั้งหมดหรือ ในเคสที่ไปจ่ายค่าเทียบโอนแล้วประมาณวันหนึ่ง2วันอาทิตย์หนึ่งแล้วไปเช็คในระบบ e-service แล้วเกรดไม่ขึ้นในเคสนี้ให้ติดต่อทางคณะเพื่อให้คณะตรวจสอบนะครับว่าดำเนินการนำเกรดเข้าระบบหรือยังเพราะนักศึกษาได้จ่ายเงินแล้ว หนึ่งที่ไม่โชว์คือ1คือไม่ได้จ่ายค่าเทียบโอนทั้งหมด2คือทางคณะเขายังไม่นำเกรดเข้าระบบนะครับซึ่งปัญหาที่เคยเจอน่าจะเป็นการ วิชาหลัดติดกันก็อาจจะหยิบติดเอกสารติดกันในบางคนอะไรประมาณนี้นะครับก็ง่ายๆ ติดต่อที่คณะนะครับหรือไม่ก็โทรไปที่เบอร์ 02 310 8626 นะครับเป็นหน่วยตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลโทรเช็คได้ว่าเราได้จ่ายค่าเทียบโอนหรือยังเขามีข้อมูลบันทึกไว้นั่นเองครับ ต่อมาคุณณฤดีนักศึกษารหัส64ขอทำการเทียบโอนออนไลน์ได้หรือไม่แล้วก็การเทียบโอนต้องไปที่ม.ส่วนกลางหรือไม่ ก็อย่างที่แจ้งไปในข้อก่อนหน้านี้นะครับการเทียบโอน ต้องมาที่มหาวิทยาลัยเท่านั้นดำเนินการจ่ายออนไลน์ไม่ได้นะครับยังไม่มีออนไลน์เพราะว่าต้องเป็นการตรวจสอบและแจ้งต่อหน้าว่านักศึกษาโอนประเภทนี้นะค่าโอนเท่าไหร่โอนได้กี่หน่วยกิตต้องเรียนวิชาไหนต่อบ้างถ้าเป็นออนไลน์มันจะไม่มีการพูดคุยกันเดี๋ยวจะงงกันหรือมีการสื่อสารผิดพลาดกันฉะนั้นแล้วการจ่ายหรือเทียบโอนออนไลน์ยังคงทำไม่ได้ในปัจจุบันนะครับต้องมาติดต่อที่กรุงเทพนะครับถ้าเป็นนักศึกษาส่วนภูมิภาค ถ้าว่างหรือถ้าไม่สะดวกก็ฝากใครก็ได้ที่อยู่กรุงเทพหรือคนที่รู้จักที่อยู่กรุงเทพให้ไปติดต่อที่คณะนำเอกสารไปครับสำเนาวุฒิที่คุณใช้เทียบโอนหรือทรานสคริปต์ที่คุณใช้เทียบโอนนะครับกับใบเสร็จเทอมที่คุณสมัครเรียน จะมีหลักฐานอยู่ในนั้นว่าเราเนี่ยสมัครโดยใช้สิทธิ์เทียบโอนไว้หรือไม่ติดต่อที่คณะครับเดี๋ยวคณะเขาดูให้เพราะว่า โดยส่วนใหญ่แล้วการดำเนินการทุกอย่างจะอยู่ที่ส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคเป็นแค่ที่ประสานงานที่สอบนะครับในการปรึกษานู่นนี่นั่นได้แล้วก็เป็นสถานที่สอบได้แต่เจ้าที่สาขาไม่ใช่เจ้าที่คณะฉะนั้นแล้วบางอย่างเรื่องวิชาเนี่ยเขาจะไม่ทราบรายละเอียดเขาก็ต้องส่งเรื่องมาให้ที่ส่วนกลาง พิจารณาแล้วก็ทำหนังสือส่งกลับไปอีกทีหนึ่ง ส่วนภูมิภาคทำเรื่องผ่านสาขาได้แต่ใช้เวลาเนื่องจากว่าเป็นการยื่นเรื่องผ่านทางไปรษณีย์ ทางสาขาส่งทางไปรษณีย์มาให้คณะคณะตรวจสอบก็ส่งเรื่องกลับไปให้สาขาหรือจะส่งกลับไปให้นักศึกษาโดยตรงก็ได้ว่า นักศึกษา รหัสนี้โอนได้กี่หน่วยกิตค่าเทียบโอนเท่าไหร่และต้องจ่ายค่าเทียบโอนอย่างไรอาจจะจ่ายเป็นธนาณัติก็ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับถ้ามาติดต่อที่ส่วนกลางจะง่ายมากวันเดียวเสร็จไม่เกินน่าจะไม่เกิน2ชั่วโมงต่อคณะสักประมาณครึ่งชั่วโมงอธิบาย ว่าต้องทำในค่าเทียบโอนเท่าไหร่หน่วยกิตเท่าไหร่แล้วก็เรียนอะไรต่อบ้างจนจบจากนั้นก็มาติดต่อที่สป.เพื่อชำระเงิน นะครับได้ใบเสร็จมาสป.บันทึกข้อมูล บางคณะก็บอกไม่ต้องกลับมาแล้วนะบางคณะก็บอกโอเคยืนยันแล้วคุณก็เอาหลักฐานกลับมาให้ทางเราเราจะได้บันทึกวิชาที่คุณเทียบโอนได้เข้าระบบต่อไป แล้วก็ในจ่ายค่าเทียบโอนอันนี้น่าจะยังลืมบอก ในการจ่ายค่าเทียบโอนนะครับถ้าเราจ่ายวันในวันสมัครมันก็จบไปแต่ถ้าใครมัดจำไว้ก่อน100ในวันสมัครส่วนที่เหลือนะถ้าเป็นส่วนกลางอันนี้เฉพาะนักศึกษาส่วนกลางนะครับส่วนที่เหลือเราจะต้องจ่ายภายใน1ปีนับจากวันที่สมัครอย่างเช่นถ้าสมัครเทอมหนึ่งนะครับก็ต้องจ่ายไม่เกิน30มิถุนาในปีถัดไป ถ้าสมัครเทอม2ก็ต้องจ่ายไม่เกิน30พฤศจิกายนในปีถัดไปภูมิภาคไม่มีค่าปรับเรื่องเทียบโอนล่าช้าจากนั้นแล้วระหว่างที่คุณเรียนอยู่8ปีการศึกษาคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณก็จ่ายเมื่อนั้น นะครับในส่วนของค่าปรับเทียบโอนล่าช้าเนี่ยเราคิดเฉพาะส่วนกลางถ้าเกิน1ปีเราก็จะคิดเทอมละ300บาทหรือปีละ600บาทคิดเฉพาะเทอม1กับเทอม2 summer เราไม่คิดค่าปรับเทียบโอนล่าช้านะครับ ถ้ายิ่งนานเข้าคุณก็จะยิ่งเสียค่าปรับไปด้วยและเสียค่าเทียบโอนไปด้วย2อย่างรวมกัน พร้อมเมื่อไหร่ก็จ่ายเมื่อนานภายใน1ปีก็จะดีมากเลยครับ ต่อมาคุณซันกรณีที่ลาออกจากการเป็นนักศึกษารามคณะนิติศาสตร์และกลับมาสมัครใหม่ได้ไหมครับได้นะครับต้องใช้ระยะเวลากี่เทอมหรือกี่ปีการศึกษาครับเพื่อที่จะสามารถกลับมาสมัครใหม่ในคณะเดิมได้ลาออกสมัครใหม่ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องรอให้ครบ1ปี2ปี3เทอมอะไรก็แล้วแต่เมื่อมีการลาออกแล้วก็เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ในเทอมนั้นพอดีก็ลาออกสมัครใหม่ได้เป็นการรีรหัสนะครับ หากกลับมาสมัครใหม่มีสิทธิ์ได้รับเกียรตินิยมไหมครับ การได้รับเกียรตินิยมง่ายๆเลยนะครับก็คือต้องสมัครโดยที่ไม่ใช้สิทธิเทียบโอนถ้าคุณมีรหัสเดิมอยู่ แล้วคุณมาสมัครใหม่คุณต้องสมัครปกติห้ามใช้สิทธิเทียบโอนจากรหัสเดิมเด็ดขาดถ้าสมัครรหัสเดิมปุ๊บ หมดสิทธิ์ทันทียกเว้นมีข้อยกเว้นนิดนึงก็คือนักศึกษาที่เป็นนักศึกษา Pre-degree อันนี้สามารถสมัครโดยใช้สิทธิเทียบโอนจากเกรด Pre-degree ได้แล้วก็ยังคงมีสิทธิ์ได้รับเกียรตินิยมอยู่โดยที่นับตั้งแต่ปีที่สมัคร Pre-degree ไม่ใช่คุณเรียน Pre-degree มาแล้ว3ปีแล้วคุณมาสมัครใหม่แล้วนับ1ใหม่ไปอีก4ปีไม่ใช่นะครับคุณสมัคร Pre-degree ปีไหนนั่นคือปีแรกที่เราจะนับการใช้สิทธิเทียบโอนสมมุติ คุณสมัคร Pre-degree ปี68 68 69 70 70คุณจบม.6 คุณลาออกสมัครใหม่เพื่อสมัครปี71คุณก็ต้องจบภายในปี71ก็คือ4ปีพอดี68 69 70 71 4ปีการศึกษานับตั้งแต่ปีที่สมัคร Pre-degree ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เกรดเฉลี่ยต้องได้ 3.25 เป็นต้นไปจึงจะได้อันดับ2 3.50 อันดับ1 3.75 อันดับ1เหรียญทองนั่นคือเกรดเฉลี่ยห้ามมีโทษทางวินัยห้ามประพฤติผิดอะไรประมาณนี้ห้ามมีโทษจากมหาวิทยาลัยงั้นสมุดสิทธิ์ทันทีห้ามรีเกรด ห้ามรีเกรดในที่นี้ก็หมายถึงห้ามสอบผ่านวิชาเดียวกัน2ครั้งเป็นต้นไปอันถือว่าเป็นการรีเกรดละแต่ถ้าคุณลงไป5ครั้ง6ครั้ง10ครั้งแต่คุณผ่านครั้งเดียวไม่ถือเป็นการรีเกรดนะครับยังคงได้สิทธิ์ได้รับเกียรตินิยมอยู่แล้วสอบตกสอบตกลงไปประมาณ5ครั้งแล้วสอบตกก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าคุณผ่านครั้งเดียวยังคงได้รับเกียรตินิยมอยู่นั่นเอง นะครับ ถามต่อว่ากรณีที่เรียนนิติศาสตร์ใช้เวลา5ปีจบปีที่5ขอจบในเทอมซัมเมอร์ได้ไหมครับ ได้สิครับเวลาคุณผ่านเทอมไหนล่าสุดคุณก็แจ้งจบเทอมนั้นเพราะว่าของรามเนี่ย1รหัสเนี่ยเรียนได้8ปีการศึกษาเลยและ1ปีการศึกษาเราประกอบไปด้วยเทอม1เทอม2และเทอมซัมเมอร์นะครับดู slash ด้านหลังว่าเป็นปีไหน168 268 ซัมเมอร์68จบปีเดียวกันรับรุ่นเดียวกันรับพร้อมกันนะครับไม่ใช่จบเทอม168จะรับก่อนคนที่จบซัมเมอร์ไม่เรานับเป็นปีการศึกษาเวลานับรุ่นรับปริญญานะครับ การคำนวณเกรดเฉลี่ยเกียรตินิยมใช้คำนวณถึงชั้นปีไหนครับภายใน4ปีการศึกษาต้องดูหลักสูตรครับหลักสูตรของนักศึกษาเนี่ยเป็นหลักสูตรกี่ปีถ้าเป็นหลักสูตร4ปีเราก็นับ4ปีนับตั้งแต่ปีที่สมัครไม่ใช่เทอมที่สมัครบางคนเนื่องจากว่าส่วนกลางเนี่ยเราเปิดรับกัน2เทอมต่อปี ฉะนั้นแล้วบางคนบอก อ้าวถ้าเราสมัครเทอม2ล่ะแปลว่าต้องเพิ่มอีกเทอมนึงไหมอย่างเช่นสมัครเทอม268เราต้องไปจบได้ถึง172หรือเปล่าไม่ใช่ นะครับเราดูเป็นปีการศึกษาแล้วไม่ดูเทอมที่สมัครคุณสมัคร268ก็ยังไงก็ต้องจบภายในซัมเมอร์71นั่นเองนะครับ ถามต่ออีกว่าคุณซันนะครับถามต่อว่าเรียนภาคปกติสามารถเทียบโอนไปเรียนภาคพิเศษได้ไหมครับได้ครับ ได้อยู่แล้วปัจจุบันเพิ่งขึ้นปี3แต่เก็บหน่วยกิตได้26หน่วยกิตสามารถเทียบโอนไปเรียนภาคพิเศษได้ไหมครับได้ครับก็ลาออกแล้วก็สมัครใหม่ครับเนื่องจากว่าเป็นคนระบบกันภาคพิเศษเป็นการเรียนนอกเวลาราชการนะครับ ก็อย่าลืมดูกันดีๆด้วยนะครับในการสมัครได้ครับลาออกสมัครใหม่รีเกรดได้แน่นอนอยู่แล้ว และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมีคำถามมีคำตอบและประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่ผมและทีมงานสำนักบริการทางวิชาการและทดสอบประมวลผลร่วมกับสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงภูมิใจนำเสนอกันอย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ผ่านทางแฟนเพจของสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็แฟนเพจของ RU Radio ได้อีกช่องทางหนึ่งสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ มีคำถามมีคำตอบย้อนหลังได้ทาง www.techno.ru.ac.th